ตอนนี้ซื้อ ครีมย้อมผมมาแล้วนะคะ จะเป็นสีนี้ค่ะ Golden Brown Almond นี่นะคะ ก็มาติดตามดูนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ผิววัย 40 นะคะ ดูแลตัวเองด้วยสกินแคร์เป็นพิเศษเลยค่ะ ช่วงนี้ เน้นที่การบำรุงผิวพรรณนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวให้ เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ากลัวเป็นฝ้านะคะ ตอนนี้ไม่เป็นสิวแล้วค่ะ เพราะว่าการที่เราจะไม่เป็นสิวก็คือต้องล้างหน้าให้ สะอาดที่สุด หลังล้างหน้าก็ต้องเช็ดด้วยโทนเนอร์นะคะ ใช้สำลีแล้วก็มาเช็ดออก ค่อยตามด้วยการมาร์กหน้า ตัวนี้นะคะ ช่วยลดสิว ป้องกันสิววันนี้ผิวขาวนะคะ นี่เป็นเรตินอลแล้วก็วิตามินซีของ CeraVe ค่ะ เรตินอลตัวนี้เขาบอกว่าใช้ดีนะคะ ก็มาใช้ อันนี้ใช้กับหน้าคอ อันนี้ใช้กับพวกตัวนะคะ เราก็จะมีทั้ง รักแร้เราก็ทาด้วยนะคะ ข้อศอกขาหนีบ เท้ามือนะคะ อันนี้เป็นน้ำตบ น้ำตบอันนี้ whitening อันนี้สูตรลดริ้วรอยนะคะ lifting พวกนี้ก็จะเป็นทาตัวนะคะ เน้นให้ขาวนะคะ ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ความชุ่มชื้น อันนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ทาหน้า ตัว Eucerin ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเหนอะหน่อยนะคะ ก็เลยสั่งแบบนี้ ก็บอกว่ามันจะไม่เหนอะหนะ อันนี้ทาตัวนะคะ อันนี้ก็จะมีรองพื้น สำหรับทาตัวด้วยนะคะ เพื่อปรับให้ผิว smooth นะคะ พวกสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ของเราสีค่อนข้างจะ ออกไม่ขาวนะคะ ก็ต้องใช้โทนนี้ค่ะ โทนพีช อันนี้เป็นครีมทาตูด ทาขาหนีบรักแร้นะคะ ทาก้น อันนี้ใช้ดีค่ะ ทำให้ฟันไม่ค่อยเหลืองนะคะ ดูขาวขึ้น ไม่ค่อยใช้พวกฟอกฟันแล้วนะคะ พวกเจลฟอกฟัน อันนี้เป็น CeraVe Moisturizer Moisturizing แต่ว่าเรา ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นเท่าไหร่ ต้องมาผสมกับพวกเจลว่านหางก็ได้นะคะ ก่อนทา อันนี้ทารักแร้ พวกผม ก็จะครีมนวด ตอนนี้อาบน้ำไม่ใช้สบู่แล้วนะคะ ผิววัย 40 ไม่ใช้สบู่ ใช้ให้น้อยที่สุด เปลี่ยนมาใช้ shower oil นะคะ ส่วนขัดผิวใช้ตัวนี้ก่อน อันนี้เป็นสเปรย์บำรุงผิวนะคะ เอ้ย บำรุงผมนะคะ แล้วก็มีกัวซาด้วยนะคะ ช่วงนี้ เขานิยมกัวซา แล้วก็มีงานวิจัยนะคะ เราต้องนวดหน้าด้วยนะคะ เพื่อชะลอริ้วรอย เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะ และตัวนี้คือดีนะคะ พวกเรตินอล วิตามินซีต่างๆ ที่จะเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวของเรานะคะ แล้วก็ต้องทานพวกโปรตีนด้วยนะคะ ทานโปรตีน ทานคอลลาเจน ผิวเริ่ม 40 ต้องบำรุงเป็นพิเศษแบบนี้แหละค่ะ ทุกคน